พูดถึงเรื่องภาษีพี่ก้องคุณผู้ชม
ครับ
จ่ายภาษีหรือยัง
อ่า
ไม่จ่ายได้ไหมล่ะ
ไม่ได้โอ้ยผมนี่นะต้อง โอ้โหแต่ผมก็ดีใจที่ผมมี เป็นกลุ่มคนที่ต้องจ่ายภาษีแปลว่าผมมีรายได้
ตอนที่ตกงานอย่างเงี้ย
อ่าก็ไม่ต้องจ่ายแต่ต้องยื่น
เขาก็ไม่ได้เอาไปอ่าต้องยื่นถูกไหมคะ
อ่าต้องยื่น อืม
มันเป็นหน้าที่ไงคะ
อืม
แต่ถ้าสมมติพี่มีรายได้แล้วเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าพี่ไม่จ่ายเอง บริษัทที่พี่ไปทำด้วยเขาก็ต้องหัก แล้วเราจะได้ใบที่เรียกว่าพงดเก้าสิบมา
อืม
ผู้มีรายได้ทุกคนต้องเสียภาษี
อืม อืม
ออกมางอแงได้ไหมคะ
ก็งองแงได้แต่ว่าไม่มีผลอะไรก็อาจจะโดน
โดนด่า
ตำหนิเออว่าถ้าคุณเป็นคนสาธารณะด้วย
โดนสังคมตำหนิ ใช่
นะแล้วคุณเปิดแบบเปิดสาธารณะอะนะ
เปิดสาธารณะไม่พอเปิดรายได้ให้ดูด้วยว่าฉันทำรายได้ได้เท่าไหร่
อ่า อ่านะมีกรณี เชฟเชฟกระทะฮ้าง
ค่ะ
นะมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างนี่เชฟกระทะฮ้างเนี่ยนะเออ นะเชฟกระทะฮ้างเนี่ยเขาเป็นเป็นแต่นี้ต้องขึ้นชั้นเป็นอินฟูแล้วเพราะว่ามีคนตามเยอะนะ
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
อ่าโอ้โหแบบ มีคนตามแบบเป็นหลายล้านวิวหลายล้านเลยนะนะ
คือแกก็มาทำอาหารแล้วก็ถ่ายลงเอ่อตอตอถ่ายลงยอถ่ายลงโซเชียลน่ะ
อืม อ่าหลายแพลตฟอร์ม
ปรากฏคนตามเยอะตามเยอะปุ๊บก็มีรายได้เยอะเข้ามา
อ่า
คือเราไม่รู้หรอกว่าแกมีรายได้เยอะไม่เยอะจนกระทั่งวันหนึ่งแกมาโชว์รายได้ของแกน่ะพี่ก้องคุณผู้ชม
อืม อืมอืม
โห ล้านเจ็ดหนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดสิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์ คือแกได้เงินจากไอยอดคนที่เข้าไปดู
อ่า อืมอืม
มันเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์แต่พอแกคูณออกมาปุ๊บ โอ้โห กูสิเป็นลม
อ่า
เดือนนี้พลิกชีวิตอดทน พ้นจนแน่นอนอ่า
อืม อ่านะ
เนี่ยคือคนเข้ามาดูเยอะ
เนี่ย ยอดวิวเขาแต่ละคลิปแต่ละค่ลิปก็อันนี้ก็เป็นความสำเร็จของเขาไม่ว่ากันเราว่ากันไม่ได้นะเออคือคือทุกวันเนี้ย
ใช ก็ยินดีด้วยเออ
คนเนี่ยนะมีมีโอกาสที่จะสร้างตัวตน
ใช่ค่ะ
จากการทำคลิปทำ YouTube
อืมอืม
ทำแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่นได้อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคนว่ากันไป
อืมอืม ค่ะ
แต่ประเด็นคือมันมีประเด็นก็คือตรงที่ว่าเขามาโพสต์
อืม
นะ โพสต์ตัดพ้อนะ
ค่ะ
ว่าไงน้องพิมพ์เขาโพสต์ว่าไงนะ โพสต์ตัดพ้อเกี่ยวกับเรื่องภาษีอ่ะ
ค่ะ
นะบอกว่าทำคลิปแบบบ้านๆสู้มากับลูกเมีย
อ่า อ่า
ไม่ติดใจหรอกที่ต้องจ่ายภาษีตามรายได้ที่มีแต่ติดใจตอนผมลำบากพวกคุณไปอยู่ไหนมานะ
อ่า
ตอนผมลำบากพวกคุณไปอยู่ไหนมาเนี่ยแบบนี้ตีความได้ไหมว่าเขาหมายความว่า แม้ที่พอมีรายได้ปุ๊บจะมาเก็บเงินผมจะมาเก็บภาษี
อ่า
ตอนยากจนข้นแค้นลำบากยากเข็นเนี่ย
อ่า
ไม่มีใครมาดูแลเลย
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้น
เหรอ
อ่า คือก็บ่นได้แต่ว่าอันนี้อันนี้เราก็ต้อง
อ่าอ่าอ่า
ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวคนเนี่ยคือเนื่องจากเขาเป็นคนดังมีคนติดตามเยอะแล้วคนจะไปเชื่อว่าสังคมไทยเราเนี่ยเป็นพวกบ้าเห่ออินฟูด้วย
ใช่ อ่า อืม
นะครับมันจะไม่ทุกคนหรอกเพราะอินฟูเนี่ยมันไม่ได้แปลผมพูดตลอดเลยนะครับว่าอินฟลูเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะต้องทำตามเขา
อืม
อินฟูก็คือโอเคเราอาจจะชอบอ่า เรื่องราวของเขา
ค่ะ
การนำเสนอของเขาในบางแง่บางมุมแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องทำตามเขาทุกเรื่อง
อืม
ใช่ไหม
อืม
อินฟูบางคนโอ้โหดารงดารามาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางที่ไหนได้เครื่องสำอางใส่สารไซบูทามีนกินเข้าไปแล้วตายก็มี
อืม เขาก็ไม่ได้กินเองไม่ได้ใช้เองด้วยอืมอืม
เพราะ ไม่มีหรอกดาราแบบ รวยๆเนี่ยไป ซื้อเครื่องสำอางที่มาขายตลับละร้อยลิปสติกแท่งละร้อยอะไรเขาไม่ใช้หรอกไปดูห้องน้ำบ้านเขาสิไม่มี
อืมอืม อืม
ไอ้ที่เขาพรีเซนเตอร์เลย
อืม
อินฟูเหมือนกันที่บอกต้องพูดเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด ว่าเออใช่ใช่เลยใช่เลยจริงด้วยพวกเราบ้านเราไอ้พวกที่ไม่ค่อยมีสมองมันเยอะอยู่ด้วยนะ
อืมอืม
บ้าอินฟูเนี่ยนะ
ค่ะ
เออ คือตอนลำบากไม่เห็น ใครเลยพวกคุณไปอยู่ไหนมานะ คนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้เยอะ
ใช่
นะ
ใช่
คือคือเขายอมรับกับเสียภาษี
ค่ะ
แต่เวลาลำบากไม่เห็นมีใครมาดูแลเขาเลยไปอยู่ไหนมาประมาณอย่างนั้นตำหนิต่อต่อว่ารัฐ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัดพ้อทำนองแบบนี้
ค่ะ
นะ ผมก็ คือจริงๆมีหลายคนโพสต์คอมเมนต์ไปนั่นแหละ
อ่า
นะครับเพราะสื่อเอามาลง ประเด็นคือตอนคุณลำบากเนี่ยนะอันนี้ผมก็โพสต์เอาไว้แล้วผมก็โพสต์ก็ไม่คิดว่ามันจะไปไกลอะไรนี้นะคนแชร์กันเยอะแยะ
อ่าอ่า
มากเลยเนี่ยนะ
อ่า
หนึ่งตอนลำบากคืออะไรตอนลำบากแปลว่า รายได้คุณไม่ถึงไง
ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ
คุณไม่ต้องเสียภาษีนะเอออันนี้ทุกคนเลยนะไม่เฉพาะคุณเชฟนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในกรในขอผมตอนที่ผมตกงานผมก็ไม่ต้องเสียภาษี
ใช่
นะพอผมมีงานทำผมก็เสียไปตามเกณฑ์นะเออบางบางปีนี่อ่ะนะบางปีนี่เรา
ใช่
ไม่มีเงินพอจ่ายนะแต่ก็เราก็โอ้ยผมไม่มีเงินก็ผ่อนจ่าย
อ่า เราคุยกับสรรพากรได้อ่า
เออนะ ตอนลำบากแปลว่ารายได้ไม่ถึงไม่ต้องจ่ายภาษีไงครับ สอง ตอนที่ยังไม่ต้องจ่ายภาษี คุณหรือใครต่อใครก็แล้วแต่ที่ยังจนอยู่ยังไม่ต้องจ่ายภาษีแต่คุณกำก็ได้ใช้ภาษีของคนอื่นจากบริการของรัฐ นะเช่นอะไรบ้างอ่ะ คือคุณยังคงใช้บริการต่างๆของรัฐที่เอาเงินจากคนที่เสียภาษีไปบริการคุณเช่น ค่ารักษาพยาบาลใช่ไหม
บัตรทองจะมีบ่
อ่าบัตรทองเนี่ยนะสารพัดโรคเลยหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินยูเซปเนี่ยนะเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้นะเป็นแสนแสนเขาก็รัฐบาลก็จ่ายให้นะ
ค่ะ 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 รัฐบาลเอาเงินมาจากไหนภาษีของเนี่ยค่ะคนที่เสียภาษีจ้ะ
ภาษี อ่า นะ
อ่าอ่า
มีลูกใช่ไหม
จ้ะ
ลูกเรียนโรงเรียนรัฐบาลก็มีเงินอุดหนุนรายหัวภาคบังคับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
แต่มาสิบห้าปี
ใช่จ้ะมีข้าวให้กินมีนมให้ดื่มจ้ะอืม
อ่านะ อ่านะส่วนนมที่ดื่มมันคุณภาพไม่คุณภาพอันนั้นไปว่ากัน
ใช่จ้ะแต่เขามีให้จ้ะ
นะเออมีเขาเออมีคอร์รัปชันไม่คอร์รัปชันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ
ถนนที่คุณเดิน
จ้ะ
ไม่ใช่ทางด่วนนะถนนที่คุณเดินเนี่ย
จ้ะ
วิ่งรถผ่านขับจักรยานหรือขับรถเครื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ไม่เสียตังค์
อืม
มันก็มาจากเงินภาษีที่คนอื่นเขาทำงานแล้วมีรายได้พอแล้วเสียภาษี
อืม อืม
นะระบบชลประทานสมมติว่าคุณทำนาทำไร่เนี่ยนะอยู่ในเขตชลประทานเนี่ยคุณรู้ไหมชลประทานเนี่ยไม่ใช่ว่าธรรมชาติให้อย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ ใช
รัฐต้องขุดต้องทำต้องอะไรต่าง
่ ใช่
งบประมาณมหาศาลถูกไหมครับ
อ่า อ่า
คุณไม่ต้องเสียภาษีแต่คนที่เสียภาษีเนี่ยนะเขาจ่ายภาษีให้รัฐเอาไปทำระบบชลประทาน
ค่ะ
พอคุณปลูกข้าวมาราคาข้าวไม่ดีรัฐมีโครงการช่วยคุณอีกอ่ะ
ใช่
อันนี้ผมไม่ได้มุไม่ได้พูดถึงคุณเชฟกระทะฮ้างคนเดียวนะหมายถึงรวมๆเนี่ยนะ
อ่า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 
รัฐช่วยอีกอะไรไร่ละพันอ่ะ
ประกันมีตั้งแต่ประกันรายได
เออเดี๋ยว้บางยุคก็ประกันรายได้บางยุคก็
มีตั้ง จำนำอะไรอย่างเงี้ย
จำนำอย่างยุคที่แล้วหมื่นห้าเนี่ยราคาตลาดโลกไม่ถึงเขารัฐยังเอาเงินของคนอื่นไปให้คุณเลยอ่ะชาวนา
ค่ะ ประกันรายได้ อันนั้นเขาเรียกประกันรายได้สมัยคุณคุณจุลินทร์
เออ ยิ่งลักษณ์ เออคุณจุรินทร์ประกันรายได้ยิ่งลักษณ์ประกันราคา
คุณจุลินทร์ประกันรายได้ อ่าใช่ใช่
ถูกไหม คนอาชีพอื่นเนี่ยไม่มีใครมาประกันนะว่าคุณอ่านข่าวแบบนี้นะเออ
อืม จริง
คุณจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละสามหมื่นสมมติอย่างนี้นะไม่มีใครประกันนะ
ตกงานอ่ะดิฉันตกงานไปห้าเดือนอ่ะเออนอนมองเพดานมีงานรับจ็อบบ้างอะไรบ้างพออยู่ได้นิดหน่อย
อ่า อ่า
แล้วฉันจะไปเรียกร้องกับใครได้อ่ะ <laughs> ก็เรียกร้องใครก็ไม่ได
แล้วพอคุณมีลูกหรือลูกคุณมีลูกเป็นหลานของคุณใช่ไหมเกิดมาปุ๊บ
้ เออ ค่ะ
เดือนละหกร้อยคุณได้เลยได้ยันโตเขาจะมีเกณฑ์ว่าว่าจ่ายถึงเท่าไหร่
ใช่
ถูกไหม
ใช่
นี่ก็เงินภาษีจากคนที่เขาทำงานเขาอาจจะไม่ได้ล้านเจ็ดเหมือนคุณก็ทำงานมีเงินเดือนพอประมาณเขาก็ถูกหักถูกหักไปอย่าพูดเรื่องแวตกับผมนะอย่าพูดว่าผมใส่แวตอย่าห้ามพูด
อืม อืมอืม
เพราะผมเสียเหมือนกัน
อืม
เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงตั้งคำถามว่า เมื่อมีรายได้ตามที่กฎหมายกำหนดก็ต้องเสียภาษี
ถูกค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
แล้วจะคร่ำครวญหาหาหอกโมกขศักดิ์อะไรอะครับ
เราเข้าใจคุณให้เวลาไม่มีไม่มีจริงแต่พอเรามีขึ้นมาปุ๊บอะมันเป็นหน้าที่ไงทุกคนต้องเสียภาษีค่ะ
เออคืออาจจะมีคนบอกว่าก็เขาเสียให้แล้วไงบ่นบ้างอะไรบ้างก็ก็บ่นไปผมก็อธิบายไงเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความเข้าใจนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะกลายเป็นกระแสว่าโอ้ทีจนรัฐไม่ดูแลไม่ดูแลตรงไหนอะ ถนนที่คุณเดินมันตกมาจากฟ้าหรือไง
อืมอืม
คือเราต้องพูดกันไม่อย่างนั้น
อืมอืม
คนเนี่ยคนแชร์ผมไปเนี่ยนะหลายคนเป็นนักบัญชีนักให้คำที่ปรึกษาภาษีนะก็บอกเนี่ยต้องต้อง
อืม อืมอืมอืม
educate ต้องให้ความรู้เรื่องภาษีกับประชาชนในระดับโรงเรียนเลย
ใช่
ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าไปแบ่งแยก ชนชั้นไง
ใช่ใช่
คนรวยคนจนอย่างงู้นอย่างนี้เวลาเขารวยก็จะมาเก็บรวยก็ต้องเก็บเงินนะถูกแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่รวยก็ไปเก็บไม่เอาเขาสิไม่รวยรัฐบาลส่วนกลางก็ดูแลกันไป
ใช่ เขาถึงได้มีกำหนดไงว่ารายได้คุณเกินเท่าไหร่คุณต้องเสียภาษีใช่เข้าใจบางคนน่ะถ้ารวยมากเขาก็มีวิธีการหาช่องเลี่ยงอ่ะแต่อย่างเราเราท่านๆอย่างเงี้ยมันเลี่ยงไม่ได้ไงคุณผู้ชม
อ่า แล้วและบางคนที่เขาเสียภาษีตรงประจำทุกปีเนี่ยนะ
อืม อืม
เอาว่าตรงๆนะ
อืม
สิทธิอะไรต่างๆเขาได้ไม่เท่าไม่เท่าคุณเลยนะ
จริงเงินหมื่นได้ไหมคุณอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะจนไม่พอ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วตอนนั้นมีไอ้โครงการต่างๆของรัฐช่วงโควิดอะ
อ่า
อ่ะมีอะไรบ้างนะเราชนะใครชนะใครจะชนะก็แล้วแต่
อ่า
เราไม่เคยชนะกับเขาด้วยเลยอย่างเดียวที่เราใช้กับเขาได้ก็คือคนละครึ่งแต่ก็ต้องควักเงินเราออกด้วย
อ่า อืม อืม
เราไม่มีหรอกค่ะที่ได้จากรัฐมาฟรีๆแบบที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะ
อืม นี่คุณรถส้มบอกคุณได้สิทธิ์นะคุณเสียภาษีอะ
อืม
ถ้าเสียภาษีย้อนหลังสามปีคุณจะได้สิทธิ์ไปเล่นบ่อนการพนันคาสิโน <laughs> ไม่เอา
แต่ถ้าคุณมีเงินในบัญชีเกินห้าสิบล้านบาทต่อเนื่องกันคุณไม่ได้เล่นนะเออ
เออ
<laughs> โตเอ็นดูจริงๆ
เอา นะ
เออนี่ไงคุณเต่าบอกว่าจริงค่ะที่บ้านเป็นอู่ซ่อมรถก็ไม่มีใครมาประกันอะไรให้เลยใช่ป่ะ
อืม
ตอนนี้งานแทบไม่มี อยู่ไม่ได้แล้วจนจะอยู่ไม่ได้แล้วบ้านเช่าข้าว นี่ก็มีต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างเดียวเลย
อืม
ถูกไหม
คือคือเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขานะคุณเชฟอะไรผมก็นานๆดูก็โผล่เข้ามาทีโผล่ก็ดูก็ไม่ได้ชอบอะไรนะคือในเนี้เทรนไอไอเทรนของการทำคลิปแบบนี้มันเยอะ
อืม อืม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  เยอะใช
นะโอ่เคก็เป็นเรื่องความสามารถของเขาไปก็ว่ากันไป
มันก็มีคนที่ถูกจริตเพียงแต่ไม่ใช่เรา
เออจะร่ำจะรวยเราก็ไม่ได้อิจฉาเพียงแต่ว่าเหมือนที่คนบอกถ้าคุณไม่วงเล็บอ่ะ
เออ
ไม่วงเล็บว่า
เออ
ตอนผมลำบากพวกคุณไปอยู่ไหนมาเนี่ยนะ
เขาก็จะไม่หนักหนาคุณแบบนี้หรอกอืมอืม
เออ พวกคุณถ้าพวกคุณที่ว่าเนี่ย ถ้าหมายถึงพวกผมด้วยนะ
อืมอืม
คือผมจ่ายภาษี
อืม
ทำถนนให้คุณเดินนะ
อืม
นะเออ
ไม่เคยทวงสักคำเลยนะ
ไม่เคยทวงเลยนะ
ไม่เคยทวงเลยเนาะจ่ายไม่ครบนะ
เออ
สรรพากรไปที่บ้านเลยอะพี่กองแล้วน่ากลัวมากจริงตอนสรรพากรไปที่บ้านอะ
เออ จ่ายครบบางทีก็มีปัญหาอีกผมก็เคยโดนเรียกไปเอกสารโน่นนี่นั่นจริงตรงหรือเปล่าอะไรยังไง
อืม ของพิมพ์คือตอนนั้นจ่ายเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นฟรีแลนซ์เราไปหลายที่
อืม อ่า
ตกหล่นแล้วคนยื่นน่ะเขาไม่มีหน้าที่มาตามให้เราหรอกเขายื่นแค่ไหนก็แค่นั้นค้างมาปรากฏว่าโอ้โหโดนจ่ายย้อนหลังเนี่ย
เออ
ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าเพราะมันคือความสะเพร่าในหน้าที่ของเราพี่ไม่เคยบ่นเลยนะก็ผ่อนจ่ายผ่อนจ่ายไปอย่างเงี้ยค่ะแต่พอคนที่แบบโอ้โหนิดนึงก็ทวงภาษีกู้ภาษีกู้จ่ายบัตรก็ภาษีกู้กูจ่ายภาษีกูยังไม่เคยบ่นเลยอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่าอ่า เอา